กินบ้าง
อ่าไซมอนอยากอยู่อยากถูกกินเหรอครับน้อง
อยากถูกกิน
น้องไซมอนเออได้ไหมได้ไหมน้องไซมอนอยู่ที่โนนสูงกี่ปีแล้วครับ
แปดปีแล้วค่ะ
แปดปีแล้วข้อดีของโรงเรียนโนนสูงคืออะไร
งานเยอะ
ต่อไปครับน้องอะไรครับน้องชื่ออะไร
ชื่อน้องการภูค่ะ
น้องก้านพลูชื่อน่ารักเลยอย่าเพิ่งไม่ยังไม่ถามอะไรเลยน้องน้องก้านพลูมาอยู่ที่โนนสูงนานเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อสี่เดือนค่ะ
สี่เดือนครับสี่เดือนที่ผ่านมาน้องก้านพลูคิดว่าข้อดีของเรียนโนนสูงคืออะไรบ้าง
ก็งานก็เป็นระบบดีค่ะ
อ่านะครับเราก็มีระบบอ่าต่อไปครับน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
โชกุนค่ะ
โชกุนเพราะอะไรครับ
เป็นชื่อแมวค่ะ
โอเคทาสแมวนี้เองอยู่โนนสูงกี่ปีแล้วครับ
สองปีค่ะ
สองปีพ้นผู้ช่วยยัง
คนละค่ะ
พ้นแล้วตอบได้อ่ะโนนสูงมีข้อดีอะไรบ้าง
ก็งานเป็นระบบค่ะ แล้วก็สังคมดี สังคมน่า
ภาษาไทยก็ดีนะครับไม่ใช่แค่สังคม
โรงเรียนสังคมโรงเรียนค่ะ
อ่าโอเคสังคมดีมีงานเยอะเป็นระบบแล้วก็สังคมดีนะครับทวนเด้อแกทวนเด้อคนสุดท้ายใครลงใจยันฟ้าจำได้ไหมเนี่ยอ่าคนที่สี่ครับน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อตุนเน่ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับตุนเน่อ๋อรู้แล้วว่าเป็นแมวที่บ้านใช่ไหมครับน้องตุนเน่อยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
ห้าปีแล้วค่ะ
ข้อดีของที่นี่เป็นไงบ้างครับ
อ่ามีห้องแอร์อยู่ค่ะ
มีห้องแอร์อยู่ใช่หรือเปล่าหมวดวิทย์ไม่มีเอามีแล้วโอ้ขอโทษขออภัยเว้ยเอาไปแล้วเห็นคู่หมวดวิทย์โอ้ยอยู่หมวดไทยก็มาอ่ะต่อไปต่อไปน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อซินเฮค่ะ
ซินเฮชื่อเกาหลีป่ะเกาหลีเลยอ่ะทำไมถึงชื่อนี้
อ่าชื่อชอบพักซินซินซินเฮเย
ตอบทางนู้นเลยค่ะ
ชอบชอบพักซินเฮเยค่ะ
ทักษิณเฮคือใครดาราเกาหลีท่านหนึ่งทักษิณเฮเหรอโอ้โห
เป็นเป็นซินเฮ
อ่าอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อหกปี
หกปีข้อดีของที่นี่เป็นไง
เอ่อรอบโรงเรียนมีน้ำหวานเยอะดี
เขาถามในโรงเรียนแกตอบนอกโรงเรียนหวานหลายวะเนี่ยอ๋อยองชัยยันบอกว่าให้กูตอบเถอะมันจะไม่ถึงกูเองจะเที่ยงแล้วอ่ะอ่ะโอเคส่งไมค์ไปหาเอาคนสุดท้ายก่อนคนสุดท้ายเหยียดจำน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
ชื่อยัน
น้องชื่อยัน
ยันกำแพง
ฮะยันกำแพงเพชร
เพชรกำแพง
อ๋อเขาเกิดอยู่กำแพงเพชร
ครับครับ
เดี๋ยว
เขาก็เรียกว่ายันกำแพงเพชร
ยันกำแพงเพชรท่านละไอ้ที่นั่งๆอยู่ผวนท่านหรือยังจ้ะยังนานหรือยังครับ
เอ่อย้ายมาตั้งแต่ย้ายออกจากกำแพงเพชรนั่นแหละ
พอเราพ้นกำแพงเพชรปุ๊บเราก็มาศรีธานีเลย
ก็เลิกเลิกเลยทีนี้ครับ
นี่ของเรียนโนนสูงศรีธานีมีอะไรดีบ้างครับ
ก็มีผมเนี่ยแหละครับ
ขอใช่ครับเออ
ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย
ไม่ต้องคุยเนาะ เรามาจากกำแพงเพชรเราก็แซ่บเป็นธรรมดาเนาะอ่ะต่อไปครับคุณครูครับเออน้องคนนี้ น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อแซมแรม
แซม
แซมแรม
แซมแรม ถ้าออกเสียงสั้นว่าแซมแรมถ้าออกเสียงยาวว่าแซมแรมโอเค เออน้องแซมแรมอยู่โนนสูงนานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
น้องน้องอยู่นานเท่าไหร่แล้วครับ
เออ
ยี่สิบเจ็ดปีไหมครับ
ยี่สิบ ยี่สิบแปด ตั้งแต่ปีสามแปด
สามแปดยี่สิบแปดปีใช่ไหมครับ อ่าสามสิบเออยี่สิบแปดปีสามสิบแปดหรือยี่สิบแปด
สามสิบเอ็ด มาแต่ปีสามแปด
ยี่สิบแปดปีที่ผ่านมา น้องคิดว่าโนนสูงศรีธานีดีตรงไหนบ้างครับข้อเดียวเด้อยาวหลาย
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างเลยเช่นรองชัยยันเป็นต้น
ใช่
โอเค ขอบคุณครับอ่ะต่อไปต่อไปน้องนี่น้องมาใหม่สองคนแกเกิดวันไหนแกเกิดวันเดียวกันเลยนี่เนี่ย สองคนนี้เกิดวันเดียวกันเลยไหม
ผมวันจันทร์ครับ
นี่ล่ะอังคารอ่ะตอบวันจันทร์ก่อน
ครับ
<laughs> ก็ผู้ชาย น้องน้องเกิดวันอะไรเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยถามพี่ละครกว่า
ชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับชื่อตามป้าย
ชื่อรถแมคโครครับ
รถแบ็คโฮปอ แกเกี่ยวไปโจกไอ แข็ง เออใหญ่หรือแข็งหรือยาว แบ็คโฮเนี่ย แข็ง ยาวนี่ที่ตอบแทนเขานี่รู้เลย อ่ะอยู่โนนสูงนานเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าเพิ่งประมาณสามเดือน
สามเดือนนะครับพบข้อดีของเรียนสูงว่ายังไงบ้าง
แล้วก็
ข้อดีข้อดีเด้อพอมองนั่นน่ะ
ดี ดีทุกอย่างครับผอหล่อหน้าตาดีครับ
ดีทุก อ่า เอาโอเค ตอบแบบนี้กูก็ตายแล้ววะ อ่ะต่อไปครับน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรอ๋อ
อ่าชื่อ ชื่อแมวครับ
ชื่อแมว แมวเหรอครับ โอเคทำไมถึงชื่อแมวครับอยากรู้จังเลยอ่ะ
อ่า ชีวิตแมวนี่เป็นไอดอลเลยครับตื่นมากินเล่นแล้วก็นอนเลยครับ
โอ้ รักสบายชอบหยอกเลยไหมเออ มาดูแมวที่ห้องเราก็เลี้ยงแมวเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจิ้นไม่ได้อยู่โนนสูงนานเท่าไหร่แล้วน่าจะมาพร้อมกันไหม
ครับประมาณสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าเจอข้อดีของเรียนโนนสูงอะไรบ้างครับ
ๆอ่าส่วนตัวที่ผมลายมือไม่สวยผมชอบตรงที่ไม่ค่อยมีงานที่ให้เขียนเท่าไหร่
อ่าไม่ต้องเขียนเพราะว่าส่วนใหญ่เราพิมพ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วชอบพี่บ้างไหม
ชอบครับ
ว้า พอ อ่ะ ส่งไม้พอให้ดาวกระทงได้เต็มที่ครับ น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรโน
น้องชื่อไก่
น้องชื่อไก่อันนี้ชื่อแมวอันนี้ชื่อไก่ทำไมชื่อไก่ครับ
อ๋อชอบเขี่ยชอบเขี่ย
เอ้ ไอ้เต้าบ้าชอบเคลียร์
คนคนที่เคยไปบ้านผมจะเห็นว่าไอ้ผมเลี้ยงไก่อยู่สองตัวเนี่ยเวลาผมไปที่บ้านมันจะวิ่งตามผมเลย วิ่งวิ่งอย่างนี้
ไก่แจ้หรือไก่อก
เนี่ยสาเหตุชอบไก่เพราะว่าชอบเขี่ยเพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆผมเมื่อคืนนี้โดนเขี่ยหมดแล้ว
ไก่จ๋าไก่ เรียบร้อยเสียค่ากันไปกี่พันครับโอ้นอกเหนือคำถามถามไม่ได้
เออ
อยู่โนนสูงนานเท่าไหร่แล้วครับพอครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา
มีนาหกเดือน
หกเดือนครับ
มากกว่าน้องมากกว่าน้อง น้องสามเดือนอ่าพอเจอข้อดีอะไรของชาวโนนสูงศรีธานีครับน้องไก่เอาน้องไก่
ก็เดินไปเดินมาเห็นแต่หน้าตัวเองเนี่ยหน้าตาดีที่สุดแล้ว
โอ้ เราเราก็ต้องยอมเลยเนาะเออแล้วถ้าเราคัดก็ไม่ได้เราก็ไม่ให้คัดนายเนาะ โอเคขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนครับ